สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง FC ไก่บ้านสร้างอาชีพนะครับ วันนี้เก็บบรรยากาศยามเย็นไก่เข้ารังนอนมาให้พี่น้องดูนะครับ นี่เป็น ไก่ที่เราเลี้ยงไว้นะครับไก่ที่เราเลี้ยงไว้ในคอกควายนะครับ เราทำอาชีพเลี้ยงควาย เราก็ทำเลี้ยงไก่เสริมไปด้วยก็พอที่จะได้ขายพอที่จะได้ เป็นอาชีพเสริมได้นะครับตอนนี้ไก่ก็ เข้ารังนอนกันนะครับส่วนใหญ่ก็เข้ารังนอน เตรียมนอนกันหมดแล้วครับกินอิ่มแล้วนะฮะ กินอิ่ม เนื่องจากน้อง ยุทธนะครับน้องยุทธนาให้ข้าวเปลือกมา เยอะมากนะครับให้ข้าวเปลือกมา7กระสอบนะครับ7กระสอบก็ ไก่ก็มีกินตลอดนะครับเนี่ย ผมก็มาเทให้กินส่วนในสุ่มนั้นวันนี้ผมเพิ่งไปซื้อสุ่มมาครับ ไปซื้อสุ่มมา2ลูก ก็เอา ลงมาจากกรงอนุบาล กรงอนุบาลแน่นนะครับกรงเนื่องจากกรงอนุบาลมีลูกไก่ทั้งหมด900นะครับประมาณ100ทีนี้ก็แยกเอาตัวใหญ่ๆออกมาขังสุ่มไว้ก่อน ขังสุ่มไว้เพื่ออะไรครับพี่น้อง ขังสุ่มไว้เพื่อ รอไว้อนุบาลไว้ในสุ่มเนี่ยสัก10 กว่าวัน เพื่อเวลาเราปล่อยให้เขาออกหากินตาม ธรรมชาติเขาจะได้กลับมานอนนะครับเขาจะได้กลับมานอนในคอกนี้จะได้ไม่ไปนอนสเปะสปะ นะครับผมก็จะขังสุ่มไว้ประมาณ15 วันนะครับประมาณครึ่งเดือนน่ะในวันนี้เพิ่งเอาลงมาวันแรกเอาลงมา25ตัว ในสุ่มในกรงอนุบาลข้างหลังนู้นมันจะมีทั้งหมด100ครับตอนนี้ผมเพิ่มเครื่องฟักด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปดูเครื่องฟักเนาะ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูเครื่องฟัก ชาน เปิดเครื่องฟักให้ดูหน่อย นี่ครับ ตอนนี้ผม เพิ่มเครื่องฟักเป็น2เครื่อง อันนี้เครื่องเก่าแก่ของผมนะครับที่เอามาขนมาจากจังหวัดตาก ก็ฟักได้ทั้งหมด56ฟอง แล้วเครื่องโน้นนะครับเครื่องโน้นผมซื้อต่อหลานมานะเขาไม่ได้ใช้ เขา ซื้อมาแล้วเขาไม่ได้ใช้ นะก็ ซื้อต่อมา 1,000 บาทครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปดูนะครับ เครื่องนี้ อุณหภูมิก็อยู่ที่ 37.7 เครื่องนี้ 37.8 นะครับก็ถือว่าอุณหภูมิปกตินะครับ เดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนิดนึง เครื่องนี้มันจะดังครับเครื่องไม่มีราคานี้จะดังหน่อย เครื่องราคาถูกจะดังหน่อย นี่มาดูกันครับ เอาละ นี่ เกิดมา เนาะ โอ้นี่กล้อง วันนี้เกิด3ตัวนะครับวันนี้เกิด3ตัวสำหรับเครื่องใหม่ ส่วนเครื่องเก่าเกิดตัวหนึ่งครับเกิดตัวหนึ่ง วันหนึ่งก็จะมีลูกไก่ออก มาสู่กรงอนุบาลก็ประมาณ 4-5 ตัวทุกวันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะพี่น้องนะเพื่อจะเก็บ เพื่อจะปิดฝา เครื่องฟักนะครับ ไปดูกันเดี๋ยวพาไปดูกรงอนุบาลครับพี่น้อง พาไปดูกรงอนุบาล ที่สเต็ป มีการเปลี่ยนแปลงก็จะรายงานให้พี่น้องทราบทันทีนะครับ นี่วันนี้เอาลงวันแรกเดี๋ยวไปดู เลยครับ นี่ครับ25ตัว นี่ สำหรับเอาลงมาวันแรกก็ยังจะ ไม่คุ้นนะครับยังไม่คุ้นพื้นที่ ก็ยังจะร้อง นะ25ตัวก็อยู่ วันนี้วันแรกเลยเอาลงมาเดี๋ยวพาไปดูที่กรงอนุบาลใหญ่นะครับไปดูกรงอนุบาลใหญ่กัน เอ๊ะทำไมภาพมันไวจังเดี๋ยวนะ ผมซูมไว้หรือเปล่าโอ้ใช่ผมซูมเอาไว้ ขอโทษด้วยนะครับพี่น้อง นี่ลูกของแม่ลูกดก ลูกของแม่ลูกดกนี่ใหญ่แล้วนะพี่น้องใหญ่แล้วรอด20นะครับรอด20ตุยไป7 <laughs> ตุยไป7นี่ก็ให้ดูบรรยากาศ รังตอนนี้ผม มีเครื่องฟักนะครับแม่ไก่ก็จะไม่ได้ฟักพี่น้องครับ แม่ไก่ก็จะมีหน้าที่ไข่อย่างเดียวเลย ตอนนี้ ผมก็จะเก็บเข้ามานะครับตอนนี้ตู้ยังว่างอยู่อีก30-40 ฟองนะครับว่างอยู่40 ฟอง ก็ ไข่แม่ไก่ตอนนี้ไข่ ไม่หลายตัวเท่าไหร่ไข่อยู่ประมาณ 6-7 ตัวนะครับ วันหนึ่งก็ มีไข่ประมาณ 7-8 ฟอง ไม่แน่ใจว่ามันจะเท่าไหร่ผมไม่ได้นับแล้วก็มันมีตัวกินไข่ไก่ด้วยนะครับ <laughs> ตัวกินไข่ไก่ก็คือเจ้าชาญนะครับเจ้าชาญเราทอดกิน วันหนึ่งก็ 3-4 ลูกทุกวันนะ 3-4 ฟองทุกวัน ไปเดี๋ยวเราไปดู นะครับเราไปดู กรงอนุบาลกันครับ ตอนนี้ก็ยังจะเหลืออยู่ประมาณ75 ตัวนะครับ75 ตัวสำหรับกรงอนุบาล พี่น้องเวียนหัวหน่อยนะครับภาพ ผมถือกล้องด้วยมือที่ข้างนี้ไม่ถนัดครับ สำหรับเนี่ยครับแม่บุญธรรมนี้ กกลูกอยู่ผมใช้แม่กกแทนไฟนะครับใช้ พอไก่เอาออกมาจากตู้ฟักนะครับออกมาจากตู้ฟักผมก็จะใช้ ให้แม่ตัวเนี้ยกกไปก่อนนะครับกกไปก่อน ตอนนี้เขากกอยู่20กว่าตัวนะครับ25 26ตัว แล้วก็ อันนี้เป็นคอกอนุบาล นะ คอกอนุบาลพออยู่ในกกแม่ข้างบนนะครับได้ประมาณ15วัน15วันแข็งแรงแล้วนะครับแข็งแรงแล้วกินอาหารอะไรได้เก่งก็ ผมก็จะเอาลงมาไว้ในคอกนี้ นะครับ เนี่ยคอกนี้ก็จะมีไฟด้วยนะพี่น้อง ใช้ไฟหลอดร้อยแรงเทียนด้วยนะครับ นี่เขาก็จะสดชื่นนะครับกินอาหารบ้างกินปลวกบ้าง นะเนี่ยครับ ก็จะสุขภาพแข็งแรง พอตัวใหญ่ได้ระดับหนึ่งเราก็จะเอาไปครอบสุ่ม เหมือนที่ให้พี่น้องดูเมื่อกี้เหมือน25ตัวนะครับ เดี๋ยวรุ่นที่2ก็จะตามไปไม่กี่วันเนี่ยครับเดี๋ยวรอให้แข็งแรงกว่านี้ พอปล่อย ก็ประมาณอีก15วันเนาะไม่รู้ว่าจะเต็มกรงก่อนหรือเปล่านะ15วันหรือไม่แน่ใจ อาจจะมีกระสุ่มที่2ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ไก่ที่ฟักก็ออกมาทุกวันวันละ4บ้างวันละ5บ้างนะครับ วันละ3บ้างแล้วแต่ ซึ่ง เราก็อาจจะต้องเอาข้างบนนู้นนะครับ ข้างบนกรงนู้นเอาลงมาเร็วหน่อยเพื่อจะเอามาอยู่ในนี้ก็จะเอาตัวใหญ่ๆนะครับไก่ตัวใหญ่ๆที่แข็งแรงแข็งแรง ออกไป เอาไว้ในโน้นก่อนนะครับออกไปไว้สุ่มเลยนะเพื่อ เราจะได้ ขยายเพิ่มเร็วๆนะครับตอนนี้ ปริมาณเพิ่มเร็วมากเพราะเรามีเครื่องฟักเนาะเพราะเรามีเครื่องฟัก ปริมาณเพิ่มเร็วจริงเร็วนะครับตอนนี้ เผื่อพี่น้องที่ทำเลี้ยงไก่อยู่อยากจะดูว่า ซันดาฟาร์มทำยังไงนะครับดูแลลูกไก่ยังไงหน้าฝนถึงจะอยู่รอด แต่เน้นนะครับพี่น้องเน้นเรื่องการทำวัคซีนนะ วัคซีนนี้ต้องทำตลอดนะครับวัคซีนรวมเนาะวัคซีนรวมไก่ นิวคาสเซิลกับคอบวม ชุดหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ140 บาทนะครับ140 บาท หยอดได้1,000 ตัว แต่เราซื้อมามันก็หยอดไม่ได้ถึง1,000นะครับ ผมเองซื้อมาก็หยอดได้แค่ประมาณ100ก็ ผสมแล้วมันเสียครับวัคซีนนี่ผสมแล้วต้องใช้ให้หมด นะก็ ก็เลยจะได้แค่ประมาณนี้ครับเราไก่ไม่เยอะแต่ไม่มีปัญหาเนาะได้100ก็แค่ตัวละบาทกว่าๆก็ถือว่า ต้นทุนเราก็ไม่ได้แพงอะไรสำหรับวัคซีน แต่ถ้ามีเยอะๆได้มันก็ดีนะพี่น้อง แต่มันสำคัญว่าเขามีเป็นชุดใหญ่เลยนะครับมันมีผสม ยาผงกับยาน้ำมันเป็นวัคซีนเนาะ เนี่ยครับก็เป็นความเป็นอยู่ของ คนเลี้ยงควายด้วยเลี้ยงไก่ด้วยนะพี่น้อง ไก่ก็เป็นอาชีพเสริมที่ ทำให้เราอยู่ได้ครับพี่น้องทำให้เราอยู่ได้เลย อยู่ได้เรื่องอะไรครับเรื่องอาหารการกินเราไม่ต้องไปหาซื้อ นะครับประหยัดได้เยอะ ตอนนี้ไข่ไก่ก็แพงนะครับไข่ไก่ก็แพงตามท้องตลาดแผงหนึ่งก็100 กว่าบาทแล้วนะครับ100 กว่าบาทแล้ว คนตอนนี้เจ้าชาญนะครับเจ้าชาญทำกับข้าวนะครับเราก็ใช้ไข่ของเราเนี่ยครับไข่ไก่บ้านนี่แหละ ไม่ใช่ว่าเราจะเน้นเราต้องฟักออกมาเป็นตัวอย่างเดียว ทำอาหารก็ได้ครับนะทำอาหารก็ได้ เนี่ยแม่พันธุ์เราก็จะอยู่ประมาณ40ตอนนี้ก็จะเพิ่มเป็น50แล้วนะครับจะเพิ่มเป็น50เพราะว่าเรามีลูกไก่ตอนนี้เป็นสาวเยอะนะเป็นสาวเยอะ นะพี่น้องดูนะครับ มีนอนบนคอกควายเต็มไปหมดเลยครับ มีสองฝั่งนะฮะ สองฝั่งฝั่งนี้ด้วย นะฝั่งนี้ก็อยู่ในรังนะครับฝั่งนี้ก็อยู่ในรังฟักไข่ ไข่ก็ไม่มีให้ฟักหรอกครับผมให้เขาฟักเพื่อจะยืมตัวเขากกลูกไก่แค่นั้นเองครับให้เป็นแม่ฟัก แล้วก็เราก็เอาลูกไปซุกในอกเขาพอให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นแม่แล้วอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็มาลง มาทำหน้าที่กกลูกครับ นี่เก็บบรรยากาศเย็นๆเพราะว่าปกติผมจะถ่ายทำแต่ตอนกลางวันเนาะตอนเช้าๆไม่เคยถ่ายทำตอนเย็นสักที ให้พี่น้องได้ดูตอนเย็นว่าไก่บ้านโครงการไก่บ้านสร้างอาชีพของซันดาฟาร์ม ไปถึงไหนนะครับ หยุดทำไปหรือยังหรือว่ายังทำอยู่พี่น้องจะได้รู้ว่ายังทำอยู่นะครับพี่น้องยังมีเพื่อน นะถ้ามีปัญหาอะไรก็ นะครับปรึกษากันมาได้เบอร์ไลน์ ID ไลน์ผม 0931951842 นะครับสำหรับ ที่จะคุยกันเรื่องไก่เรื่องควายเรื่องวัว อะไรก็ได้หมดแล้วครับเรื่องการเลี้ยงสัตว์นะพี่น้องนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ